อ่ะผม share screen ที่เป็น case study สอง เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ
เห็นครับ
เห็นค่ะ เห็นค่ะ
อันนี้ในนี้จะเป็นตัวอย่างนะครับอ่ะเดี๋ยวลองดูตัวอย่างไปพร้อมกันนะครับ case study สองเนี่ย บอกว่าเนี่ยให้ดูตัวอย่างด้านล่างนี้นะ แล้วก็ให้คุณน่ะ เลือกปัญหาที่เกี่ยวข้อง กับสิ่งที่คุณสนใจจะทำเป็น thesis นะครับ เป็นวิทยานิพนธ์คุณนะครับ จากนั้นก็ตั้ง formulate คือตั้งนะครับ ตั้งปัญหา หรือตั้งโจทย์ของคุณขึ้นมานะครับ แล้วก็ ให้ อธิบายนะครับว่าปัญหาคุณคืออะไรนะครับ พวก requirement นะครับ ความต้องการคุณวัตถุประสงค์ของของปัญหาคุณคืออะไร ข้อมูลที่มีอยู่แล้วนะครับ ตัวแปรที่ต้องใช้ในการออกแบบนะครับ แล้วก็เงื่อนไขนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ สำหรับคนที่มีวิทยานิพนธ์อยู่แล้ว ก็ มีก็จะมีปัญหา ค่อนข้างเฉพาะเจาะจงอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าคนที่ไม่มีเนี่ยจะต้องคิดไปไปเองล่วงหน้าก่อนนะครับ ว่า ปัญหาเราจะออกมาประมาณไหน คืออาจจะหยิบมุมเล็กๆมุมหนึ่งขึ้นมาก็ได้นะครับ เป็นปัญหาตัวเองนะ อ่ะลองดูตัวอย่างที่ผมยกขึ้นมานะครับ สมมุติโจทย์สมมติปัญหาเราคืออย่างนี้ เรามีห้องเรียนนะครับ ขนาดแปดคูณแปดเมตรนะครับ ที่เราจะต้อง รักษาอุณหภูมิมาไว้ ที่ ยี่สิบห้า องศาบวกลบสององศานะครับ แล้วก็ เราคำนวณแล้วนะครับว่าเราจะต้องเอาความร้อนออกจากห้องนี้ในอัตรา เจ็ด กิโลวัตต์นะครับ เอ่อเจ็ดกิโลวัตต์เนี่ยคร่าวๆก็ประมาณแอร์สองตันนะครับ ก็คือประเมินแล้วเรามีหน้าที่จะต้องทำให้ห้องเรียนเราเนี่ย มีอุณหภูมิ ยี่สิบห้า องศานะครับ แล้วก็คลาดเคลื่อนได้แค่สองนะครับ แล้วก็ ประเมินว่ามีความร้อนที่เราต้องเอาออกจากห้องเราเนี่ย ประมาณสองตันหรือว่าเจ็ดกิโลวัตต์นะครับ แล้วก็มี มีข้อมูลว่าอุณหภูมิบรรยากาศข้างนอกเนี่ย ในช่วงกลางวันนะครับ ก็จะแปรอยู่ในช่วง ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบแปด นะครับ เขาบอกให้ formulate the problem ก็คือให้ แสดงปัญหาของเราขึ้นมานะครับ ว่าเราจะออกแบบ ระบบเรายังไงเพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ตรงนี้นะครับ อ่ะ ผมก็ทำว่าอย่างนี้ requirement นะครับ ความต้องการของเรานี่นะ ความต้องการหรือโจทย์ของเรานี่ก็คือนี่นะครับ เราต้องการควบคุมอุณหภูมิภายในห้องเราเนี่ยให้อยู่ในช่วง ยี่สิบสามถึง ยี่สิบเจ็ด นะครับ ไอเนี่ยมาจาก ยี่สิบห้า บวกลบสองนะครับ จากนั้นข้อมูลที่เรามีอยู่ก่อนนะครับ มีอยู่ในมือนะ given data นี่นะครับ อ่ะ เรารู้ขนาดห้องเรียนนะครับ เรารู้สถานที่ตั้งนะครับ อันนี้เดี๋ยวจะไปมีผลเรื่องอะไรนะ เรื่องพวกฤดูกาล เรื่องพวกตำแหน่งดวงอาทิตย์บนท้องฟ้า เอ่อ ความร้อนที่มันจะส่งเข้ามาในห้องเราเนี่ย อันนี้จะเป็นตัวที่เราจะต้องรู้นะครับ อืม อุณหภูมิภายนอกสูงสุดนะครับ คือ สามสิบแปด นะครับ อันนี้เราอาจจะระบุเป็นช่วงอุณหภูมิภายนอกก็ได้นะ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบแปด ก็ได้นะครับ อีกอันหนึ่งที่เป็น given data ก็คืออันนี้นะครับ อัตราการถ่ายเทความร้อนที่ต้องเอาออกจากห้องคือ เจ็ด กิโลวัตต์นะครับ อันนี้คือบรรดา given data ทั้งหมดนะครับ หมดแล้วนะ นี่คือข้อมูลที่เรามีในมือเรานะ แล้วเราจะทำยังไงในการดึงเอาความร้อนออกจากห้องในอัตราเท่านี้ เพื่อรักษาอุณหภูมิช่วงนี้ไว้ได้นะครับ โดยเนี่ยข้อมูลประกอบอื่นๆก็มีแค่นี้เองนะครับ เพราะฉะนั้นต้องยังไงมั่งเนี่ย ก็เลยไปลอง list ดูว่าไอ้ไอ้ตัวแปรที่เกี่ยวข้องกับการออกแบบของเราเนี่ย มันมีอะไรบ้างวะนะครับ ออกแบบระบบในการเอาความร้อนออกจากห้องเนี่ยต้องมีอะไรบ้าง อันแรกเราอาจจะมองว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราต้องเอาระบบปรับอากาศหรือว่าแอร์นี่เข้ามาติด ก็เลยกลายเป็นว่าชนิดของระบบปรับอากาศมันจะเป็นอะไรนะครับ จะเป็นแอร์แยกส่วน จะเป็นแอร์ติดหน้าต่าง จะเป็นแอร์แบบแพ็กเกจ จะเป็นแอร์แบบรวมศูนย์มี chiller ไหมนะครับ ก็เดี๋ยวตรงนี้จะเป็นหนึ่งอันที่ต้องคิด พอตรงนี้มันก็เลยตามมาด้วยตรงนี้นะครับ ว่าแล้วส่วนประกอบจะมีอะไรบ้างนะครับ ถ้าเป็น split type ก็ต้องมีอะไรอะคอยเย็นคอยร้อนใช่ไหม แต่ถ้าเป็นระบบรวมศูนย์ก็จะต้องมีอะไรพวก chiller ปั๊มน้ำเย็นนะครับ อะไรแบบนี้นะครับ มันก็จะมีส่วนประกอบเยอะแยะไปหมดนะครับ ซึ่งอันนี้สัมพันธ์กันนะครับ มีอะไรอีกก็ต้องเลือกขนาดใช่ไหมทั้งของแต่ละชิ้นแล้วก็ของทั้งระบบใช่ไหมครับ และเดี๋ยวเราก็จะต้องดูว่ามันทำความเย็นได้เท่าไหร่นะครับ ตัว performance มันนะครับ สารทำความเย็นจะเลือกใช้อะไรนะครับนะเดี๋ยวนี้มันก็มีให้เลือกใช่ไหมจะเป็น อาร์ สามสิบสอง หรือจะถอยไปนิดนึงเป็น อาร์ หนึ่งสามสี่ เอ อะไรเงี้ยนะครับ หรือว่าจะถอยไปอีกอาจจะเป็นพวกแอมโมเนีย หรือว่าจะเป็นคาร์บอนไดออกไซด์อะไรเงี้ยก็เป็น refrigerant ได้นะครับ แล้วก็มีตัวแปรออกแบบอะไรอีกนะครับ นี่คอยเย็นจะต้องอุณหภูมิต่ำกว่า ยี่สิบสาม ถูกไหม ไม่งั้นมันก็จะทำอุณหภูมินี้ไม่ได้ไงใช่ไหม แล้วก็คอยร้อนนะครับ จะต้องมากกว่า สามสิบแปด นะครับ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวคอยร้อนอ่ะ มันจะคายความร้อนทิ้งไปให้กับบรรยากาศรอบๆเราไม่ได้นะครับ โอเคไหมครับ ส่วน constraint หรือว่าเงื่อนไขกำกับมีอะไรบ้าง ก็จะมีเรื่องขนาด มีเรื่องน้ำหนักใช่ไหม ห้องเราเนี่ยมันแปดคูณแปดเอง ถูกไหมครับ เราจะไปเอา package unit มาตั้ง ลองนึกถึงภาพห้องเรียนเราอย่างเงี้ย เราจะไปเอาตู้ package unit ไปวางตรงระเบียงมันจะวางพอไหมนะครับ หรือว่าเลยไปกว่านั้นอีก ต้องการความเย็นแค่สองตันเนี่ย เราจะติดตั้ง chiller ไหม chiller ขนาดเล็กสุดกี่ตันก็ไม่รู้นะครับ แต่ว่าถ้ามันมีอยู่เนี่ยก็มันคุ้มไหมที่จะเอา chiller มาตั้ง เพราะว่าพอ chiller มาวางปุ๊บ เดี๋ยวก็ต้องมีปั๊มมาอีกนะครับ เดี๋ยวก็จะต้องมีอะไรอะระบบระบายความร้อนอีกว่าจะระบายความร้อนด้วยอากาศหรือน้ำอีก ถ้าระบายความร้อนด้วยน้ำเดี๋ยวก็จะต้องมี cooling tower มาอีกอะไรเงี้ยนะครับ ก็จะเป็นเรื่องนี้คู่กันไปนะครับ air flow rate สูงสุดเอาเท่าไหร่นะครับ ที่จะหมุนเวียนในห้องนี่นะ เนี่ยสารทำความเย็นนะครับ จะเอาอะไรนะครับ ของใหม่ อาร์ สามสิบสอง อ่ะโอเค มันอาจจะยังราคาสูงไหม มันอาจจะมีปัญหาเรื่องติดไฟได้บ้างนะครับ หรือว่า ซี เอฟ ซี นี่ห้ามใช้เลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะขึ้นไปทำลายชั้นบรรยากาศ ไปทำลายพวกโอโซนอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็บังคับให้เลิกใช้ไปละนะครับ อะไรอย่างนี้นะ ก็ต้องคิดถึงด้วย นี่ก็จะเป็นเรื่องอากาศ เอ้ย ไม่ใช่ เป็นเรื่องกฎหมาย เป็นเรื่องสิ่งแวดล้อมที่จะต้องดูด้วยนะครับ แล้วก็มีเรื่องราคานะครับ มีค่าใช้จ่ายอะไรอย่างเงี้ย ก็ลองดูว่าเป็นอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นงานของคุณคืออันนี้แหละ ว่าเนี่ยเดี๋ยวภายในวันนี้นะครับ เขียนส่งมาจะเอาสิ้นสุดภายในกี่โมงอ่ะ สี่ทุ่ม เที่ยงคืน จริงๆเขียนแป๊บเดียวแหละ ไม่เกินชั่วโมงก็เดี๋ยวเราเรียนกันเสร็จแล้วก็ไปทำได้เลยนะครับ แล้วก็ส่งมาในไลน์เลยก็ได้นะครับ เนี่ยเนี่ยให้คุณเลือกปัญหาขึ้นมาเองนะครับ ว่า ว่ายิ่งถ้าเป็นเกี่ยวข้องกับวิทยานิพนธ์ที่คุณสนใจจะยิ่งดี เพราะว่าจะได้เริ่มเริ่มลองดูว่า formulate ปัญหาขึ้นมาได้ไหม แล้วแจกแจงรายละเอียดออกมาได้ไหม ว่าจะต้องคำนึงถึงเรื่องอะไรบ้างนะครับ อันนี้คืองานนะครับทำวันนี้ มีคำถามอะไรไหมครับ ตีวงถูกไหมครับสำหรับปัญหาตัวเอง
ทำแบบเหมือนที่อาจารย์ทำเลยใช่ไหมคะก็คือเขาเขาต้องการอะไรมีข้อมูลอะไรบ้างแล้วก็
ใช่
เงื่อนไขอะไรอย่างตามนี้เลยใช่ไหมคะแค่นี้
ใช่ครับ ใช่
โอเคค่ะ
แต่คิดแบบลองคิดละเอียดละเอียดคิดเยอะๆไม่ต้องกลัวผิดนะครับ เขียนเขียนลงมาเลย เขียนเขียนออกมาเยอะๆอ่ะ เขียนความคิดตัวเองออกมาเยอะๆ
ค่ะ ค่ะได้ค่ะ
มีคำถามไหมครับ ถ้าไม่มีนี่คือเนื้อหาที่จะบรรยายนี่จบแล้วนะครับ